ซื้อไปแล้วครับ ปลดล็อกโลกที่สองเกาะที่สองแล้ว เย้ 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 โอ้ย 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 มันจะเกินไปหรือเปล่า เล่นแค่ไม่กี่นาทีปลดล็อกโลกสองโอ้ย ทุกคนอย่าเล่น ทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันนะครับแบบนี้นะครับ มีชื่อว่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม KaPo Channel นะครับ เออ ผมเองจำไม่ได้หรือเปล่า โอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกันวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า
เครื่องจำลองการล่าขุมทรัพย์สอง
ไม่ใช่ เอาใหม่
Treasure Hunt Simulator two.
Treasure Hunt Simulator ทู เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ <coughs> เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่อง KaPo Channel ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมรับชมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ Let's go
A few moments later.
อืม โอเคเข้ามาแล้ว Welcome โอเคนะครับ นี่ มันก็จะให้เรามาขุดตรงนี้เลย อ่า อุ้ยมีสมบัติด้วย อะไรเนี่ย เราไม่จะขุดตามที่มันบอกได้ไหมเนี่ยอ่ะขุดตรงมุมมา เราจะขุดตรงมุมนะครับ เราจะไม่สนใจตามที่มันบอกนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองขุดลงไปก่อนนะครับ โอ้โห เจอสมบัติแล้วคนดู เครื่องขุดเรานะครับ ขุดทีละหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วตรงนี้มีเดี๋ยวผมขอเรียนรู้อะไรต่างๆอ่ะ อันนี้คือกระเป๋าของเรานะครับ กระเป๋าเต็มหรือเปล่า ใช่ใช่ แล้วก็อันนี้คือจำนวนเงินที่เราขุดกล่องสมบัติ ส่วนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร อันนี้ travel คืออะไร travel คือน่าเป็นแบบไปเมืองเมืองนะครับ เป็นแบบ world อ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือมันบอกข้อมูลเรานะครับ ไม่มีอะไรมาก Index นี่คือสามบอกว่าเราสามารถ เอ้ยเราได้ไข่ตัวอะไรไปบ้าง ได้กล่องได้อะไรไปบ้าง โอเค แล้วก็ฝั่งนี้มีทางด้านของ rebirth นะครับ คือเราจะได้เงิน สองพันห้าร้อย บาท แล้วเราก็ต้องกด rebirth นะครับ อันนี้คือซื้อ auto ได้นะครับทุกคน แต่ผมยังไม่ซื้อครับ ไม่มีตังค์ครับ ต่อไปเพชรนะครับ คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ แล้วก็ inventory น่าเป็นเครื่องขุดนะครับ แล้วก็ trade ได้ด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่ trade นะครับ แต่ยังไม่เสร็จตอนนี้ครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องขุดลงไปก่อนว่ามันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นหรือเปล่า สำหรับแบบนี้ เออ
A few moments later.
โอเคนะครับ เราก็ได้ทำการปิดเพลงเรียบร้อยแล้ว โอเค กระเป๋าเราเต็ม เราก็ว้าวขึ้นมาขาย เราก็ได้สามร้อยบาท แล้วมันก็ให้เราเดินมาตรงนี้ ตรง shop พอเราเดินมาปุ๊บ มันก็จะให้เราซื้ออะไรบ้าง ที่ขุดต่อไปราคาหนึ่งร้อย อ๋อ ต้องซื้อเป็นแบบเลื่อนขั้น เป็นเต็มขั้น โอเค พันสาม เดี๋ยวผมจะซื้อกระเป๋าด้วยนะครับ เอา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  กระเป๋า backpack ร้อยเก้าสิบบาท buy all คืออะไร buy all โอเค พอเราซื้อมาแล้ว อ่ะ มุมนี้เลย let's go ขุดไวขึ้น ขุดทีละสามทุกคน นี่ ได้กล่อง เจอกล่อง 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 มาดูซิ กล่องนี้จะได้เงินเท่าไหร่ครับ ก็ขุดชิวๆไปก่อนกินน้ำ เฮ้ย ได้เป็นพันเลยเหรอพี่ กระเป๋าเต็มที่หนึ่งร้อย โอเค จัดมาเด็ดจัดมาดี เราขุดไปก่อนเลย ดูซิมันจะเจออะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่านี้ไหม รู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนชั้นบรรยากาศดีเลยนะครับ มาเป็นดินอีกชั้นหนึ่งนะ เป็น sand ปกตินะครับ เมื่อกี้ก็ sand เปล่าวะ อุ้ยเจอกล่องอยู่แล้วทุกคน เราจะขุดทุกกล่องที่ขวางหน้านะครับ เพราะว่าเราแบบ ยังแบบยังไม่มีตังค์ครับ เราฐานะยากจนนะครับ แล้วก็ขุดขุดไป เท่าที่เราเจอนะครับ เออ นั่นแหละ เฮ้ย นี่คือชั้น copper นะครับ เป็นชั้นหินกรวดปะ ไม่รู้อ่านไม่ออก ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค แต่กระเป๋าเลยยังไม่เต็ม แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ โอเค เจอกล่องอีกแล้วนะครับ เจอกล่องอยู่
A few moments later.
โอเค มันก็ให้เราไปที่ร้านอัปเกรดนะครับ เหมือนจะไปให้อัปเกรด item อะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ <coughs> เออ ผมต้องกดไหนเนี่ย Player Upgrade กับ อ๋อ หินกรวดนี่ สามารถเอามาเผาได้ Player Upgrade นี่ อ๋อ เหมือน Blox Fruits เลย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่เหมือนเลย เฮ้ย มีวงล้อนะครับข้างบน ไหนลองหมุนดูสิ จะได้อะไร เฮ้ย มี gem เฮ้ย สองพัน gem ได้เยอะไปก็ไม่สำคัญนะครับ เพราะผมไม่รู้นะครับ ว่า gem สามารถทำอะไรได้ อ๋อ gem สามารถสุ่มไข่ได้ สุ่มเลยละกัน กล่องละหนึ่งพันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหย หน้าตาน่ารักเชียว ไหนลองเปิดสักกล่องดิ เฮ้ย เฮ้ย ฟองอีกสักฟองไม่ใช่อีกสักกล่อง โอ้โห ได้หมูมาสองตัวนะครับ กี่ อีควิดแล้วนะครับ โอเค เราสามารถ rebirth ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไป test เครื่องขุดก่อนนะครับ ว่ามันขุดเร็วหรือเปล่า ผมค่อยขาย ผมยังขุดช้าอยู่เลยอ่ะ ผมไม่ถูกใจไว้โจเลยอ่ะ ไว้โจนี่ไม่ชอบเลยว่ะขุดช้าเกิน เฮ้ยแต่ผมเจอกล่องผมเจอกล่องห้าร้อยห้าสิบทุกคนทุกคนว่ากล่องนี้ได้เงินสักกี่แสนอะฮะทุกคนว่าจะได้สักกี่แสนอะเฮ้ยผมคิดได้จริงๆแล้วเดี๋ยวผมอะจะ rebirth แล้วพอ rebirth เสร็จผมจะโดดเข้ามาในหลุมเลยนะแล้วผมจะเจอกล่องเนี้ยแล้วผมพูดให้มันเหลือเลือดน้อยๆก่อนพอมันเหลือเลือดน้อยๆแล้วพอผม rebirth มารวยเละโอ้โห เรารวยไปตอนนี้มันก็ไม่ได้แบบมีประโยชน์อะไรหรอกนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ rebirth นะครับ rebirth มันน่าจะทำให้เราแบบรวยขึ้นแบบขุดได้คูณล้านอะไรเงี้ย คือมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับทางทฤษฎีนะครับทุกคนเชื่อไหมล่ะครับว่าผมสามารถทำได้ฮะ งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนขุดใกล้เสร็จเลยละกัน
A few moments later.
จาก สี่พัน เงินจะเหลือเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วเครื่องขุดนี้จะหายไหม เฮ้ยเครื่องขุดนี้หายนะครับโอเค เดี๋ยวทีนี้จำไว้ว่า จะขุดลงไปในหลุมเดิมปุ๊บทีนี้เราก็จะขุดตรงนี้ ปั๊บ เรียบร้อยครับ สองหมื่นห้าพัน ครับ ตอนนี้คือผมสามารถ rebirth ได้เลยนะครับ แต่ว่า อืม rebirth เลยห้าพันบาท rebirth อีกทีเก้าพันโว้ย ตอนนี้คือผมอะไรแบบขุดแล้วเป็นเงินเป็นทองแน่เลยเนี่ยโว้ย ได้หนึ่งพัน gem เลย ขุดกล่องได้หนึ่งพัน gem โว้ย เริ่มรวยแล้วเริ่มรวยแล้วรวยมหาศาลอภิมหาศุรต่านแล้วเนี่ย ศุรต่านอะไรขนาดนั้นวะ เดี๋ยวนะถ้าผมไป shop ปุ๊บแล้วซื้อที่ขุด ที่ขุดนี่มันจะอะไร อ๋อมันก็เลื่อนขั้นให้ผมนี่หว่า แสดงว่าเกมนี้ดีครับ rebirth แล้วไม่หายนะครับ rebirth แล้วของไม่หายนะครับ เยี่ยมนะครับเยี่ยม rebirth แล้วของไม่หายนะครับโห จัดไปเด็ดเลยอะ
A few moments later.
ห้าหมื่นหกเองเหรอ เฮ้ยเจอกล่อง กล่อง dark web โอ้ย กล่อง dark web ทุกคน ผมเจอกล่อง dark web ครับอุ้ย พันห้าเหรอ กล่องรุ่นใหญ่ทุกคนดูสิว่าจะได้เงินสักกี่บาทเชียว กล่องนี้เหมือนว่าผมแบบน่าจะได้เป็นล้านเลยเนี่ยทุกคนได้สักกี่บาทเนี่ย ผมว่าแบบได้เป็นล้านเลยอะเป็นร้อยเป็นล้านอะ เดี๋ยวไปกล่องมันแตกยากจัดเลยต้องการต้องการที่ขุดใหม่เนี่ย
A few moments later.
เอ้ยเจ็ดห้าสี่เจ็ด สิบเก้าแตก โหสองแสนเลย ตอนนี้ผมกลายเป็นมหาเศรษฐีศุรต่านสองแสนแล้วนะ นี่เดี๋ยวผม rebirth ก่อน โอ้ยคือตอนนี้ผมรวยจัดเลย เดี๋ยวผมขอขึ้นไปขายแล้วก็ไป shop ก่อนกลับนี่กลับกลับปูนปูน เฮ้ยเราลองขอ trade กับแบบพวกรุ่นใหญ่ดูดิอ่ะ ถ้าคนที่เขารับ trade ผมนะแล้วเขา trade เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย บวกพลังขุดหกแสนอะไรเนี่ยโอ้ย ตุดได้จริงไหมเนี่ย trade success เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย แล้วนี่คือได้อะไรไหนผมลองขุดดู ปะปะเรียปองปะกะปอง โหพลังขุดอย่างแรงอะ โอ้ยพลังขุดโคตรแรงอะ ขุดทีละหกแสนปะโถ รู้งี้รู้อะไรจะเท่ารู้งี้ผมเทตั้งนานแล้ว อุ้ยขอบคุณมากครับพี่ชายเกผมได้หมุนตะปิ้นอีก ได้สิบ lucky boost แล้วผมต้องไปทำอะไร lucky boost ต้องไปสุ่มอะไรอะ lucky boost นี่มันเอาไปสุ่มอะไรวะพลังขุดโคตรแรงอะทุกคน โอ้ยเกินไป พลังขุดผมนี่สุดแสนจะแรง ทีละหกแสนอะ อะไรมันจะตึงขนาดนั้นวะไอโปเนี่ย โอ้ทีเดียวก็อยู่แล้วโอเค travel เลย ไม่รอช้าครับ ซื้อไปแล้วครับ ปลดล็อก โลกที่สองเกาะที่สองแล้วเย้ เย้ เย้ โอ้ย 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 มันจะเกินไปหรือเปล่า เล่นแค่ไม่กี่นาทีปลดล็อกโลกสองโอ้ย ทุกคนอย่าเล่น ทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันนะครับแบบนี้นะครับมีชื่อว่า
Treasure Hunt Simulator two.
Treasure Hunt Simulator สอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปถึง หนึ่งพัน subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย